อาฮิโยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Okitsunesan นั่นเองนะฮะ วันนี้มานะครับใน Skyblock ใน part สามนะ วันนี้เรามาสร้างกันในโซนของฟาร์มนั่นเองนะครับ ก็หลังจากที่เรานะลง part สองไปนะ ก็มียอดวิวนะเข้ามาอย่างล้นหลามนะกับการกลับมาอ่าในรอบ สาม เดือนนะฮะ ตอนนี้เราก็กลับมาลงคลิปกันแล้วนะ คลิปต่อไปนี้นะครับ เราจะมาสร้างในโซน farmer นั่นเองนะครับสำหรับ Skyblock Serve Pcampus ก็สำหรับใครนะที่อยากจะไปดูว่าเป็นยังไงนะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และสามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้นะครับ ว่าอยากให้ปรับปรุงตรงไหน อยากให้เพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนออกมาให้สามารถ อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร ให้ข้อเสนอแนะกันได้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าวันนี้นะเราจะเป็นกันยังไงนะ ไปดูกันเลย ใน part สามนี้นะครับ ก็บอกเลยนะว่าผมนะได้สร้างฐาน แล้วก็ตัวโครงสร้างตัวสะพานเชื่อมนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเริ่มจากการเราทำตัวของรายละเอียดนะครับในบนเกาะนะครับ ซึ่งเกาะนี้แน่นอนนะเป็นเกาะฟาร์มนะครับ เราก็ต้องมีฟาร์มนะครับ มีบ้านเรือนบ้านช่อง เราก็ต้องมีกังหัน ซึ่งที่เห็นอ่าบล็อกขนแกะสีเหลืองนะครับ ที่ mark เอาไว้ก็คือ mark สำหรับเป็นตัวฟาร์มนะครับ ที่เราจะทำเป็นนาขั้นบันไดนะ แล้วก็ตัวบ้านนะครับ เราก็จะทำเป็นบ้านแบบของโซนที่แล้วเลยนะครับ เมื่อ part สองนั่นเองก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับผม แน่นอนนะครับ ศิลปะก็ต้องมีเก็บรายละเอียดนะ เราก็เก็บรายละเอียดนะในส่วนตัวของบ้านเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะเราก็จะทำตามวิถีเดิมนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ในสิ่งก่อสร้างของเรานะครับ เพื่อให้ สถานที่นั้นนะฮะดูน่าอยู่มากขึ้นนะ เราก็เปลี่ยนจากไฮไลท์บล็อกขนแกะเหลืองนะครับ เป็น เรียบร้อยนะ เป็นนาขั้นบันไดเนาะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ ในการไล่ระดับจากสีเขียวนะครับ แล้วก็มีดินแซมด้านล่างเนาะ เพื่อ อ่า มีความ อ่า ธรรมชาติมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า ในส่วนตัวของนานะครับ เราก็ใช้ WorldEdit นะในการช่วยปลูกนะ แน่นอนว่าจะให้ปลูกเองนี่ก็คือเมื่อยมือตายก่อนนะฮะ เราก็ใช้เครื่องมือปลูกนะสำหรับใครที่ใช้ WorldEdit ไม่เป็นหรืออยากให้สอนนะฮะ หรือว่าอยากถามอะไรก็สามารถนะคอมเมนต์ด้านล่างได้นะฮะ ว่าอยากจะให้ช่วยสอนอะไรก็บอกได้นะ เราก็ไม่ห่วงความรู้กันแน่นอนนะครับ แน่นอนนะฮะ ในส่วนนี้เราก็ได้เพิ่มนะครับแบบบ้านใหม่นะครับ ซึ่งเพื่อไม่ให้มันดูซ้ำกับ อ่า ตรงจุดอื่นของเกาะนะครับ ก็เราก็ได้ออกแบบตัวบ้านใหม่ขึ้นมานะฮะ ก็สำหรับแบบบ้านนี้ก็ไปได้แรงบันดาลใจนะมาจากใน Pinterest ก็สามารถไปหาดูกันได้เนาะ บอกเลยว่า Pinterest เนี่ยมีแบบการสร้างเยอะแยะมากมายนะ เกี่ยวกับ Minecraft ก็หาไป search กันได้นะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่แนะนำนะครับ เออ แนะนำเพราะว่ามันดีจริงๆ เพราะว่าการที่ผมเก่งสร้างอย่างนี้ได้นะครับ ก็ ก็ดู ดูแบบดูแรงบันดาลใจจากต่างชาติ หรือว่าจากการสร้างของคนอื่นๆเงี้ยครับ ก็สามารถเอามาปรับใช้ในการสร้างของเราได้นะ เชื่อว่าทุกคนนะ ถ้าอยากจะสร้างเก่งสร้างสวยก็ฝึกได้นะครับ เป็นอะไรที่ฝึกได้นะ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะก็ ทำได้เองตั้งแต่เกิดเนาะ เราก็ต้องมีการฝึกกันก่อนนะครับ แน่นอนเลยนะครับ ในส่วนนี้นะ เราก็ขาดไปไม่ได้นะครับ อย่างที่เราบอกไว้ข้างต้นเนาะ การที่เรานะมีนาขั้นบันไดแล้วนะครับ บอกเลยว่า ฝ่ายเกษตรกรรมนะก็ต้องรู้ดีนะครับว่า เราก็ต้องมีกังหันนะครับ กังหันลมสำหรับเอาไว้สีข้าวนะครับ เออ เพื่อแบบเพิ่มความแบบยูนิคในความเป็นโซน farmer ขึ้นมานะครับ เราก็จะมีกังหันแน่นอนนะฮะ กังหันนี้ก็ได้ต้นแบบนะฮะมาจาก Pinterest เช่นเดียวกัน ก็สามารถไปหาดูได้นะ หรือว่าจะให้สอนสร้างก็บอกกันได้นะ คอมเมนต์ได้นะครับ บอกเลย อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิป Skyblock Part สาม นะครับกับการสร้างโซนฟาร์มของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครนะที่อยากจะให้ปรับปรุงนะครับตรงไหนหรืออยากให้ข้อเสนอแนะตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องเราไปกันก่อนนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะฮะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องไปกันก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ See you again next time บ๊ายบายครับ